Superman, super cat, super cool, super fast, super neat, super sweet. Everybody on the feet and dance like a jigga jig boogie boy, doing everything you can with a little joy. Slow down and wait a sec. Everybody just take a breath. What? What? J K, cause we're doing fine. Let's join these kitties and begin to fly.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อาร์ จี Game Casting นะครับ <coughs> วันนี้เราก็อยู่กับเกม Contract War เกมใน Facebook เหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้ก็อยู่โหมดเล่นแบบมีคนเล่นสามคน <laughs> หาเซิร์ฟที่มันน่าหนุกไม่เจอ เข้ามั่ว <laughs> ตายเลย เอาใหม่ครับ มีแค่สามคนนี่หากันยากมาก วันนี้ก็ใช้ปืนเดิมเหมือนเดิมครับ ศูนย์เออมาสี่คนแล้ว โอ้ยเลย เออ ยอดแค่สิบห้าเองครับ ที่เหลือสามสิบ ยี่สิบ สามสิบกันหมดเลย ไม่เจอคนเลยวะ ไปไหนวะ เอ้ยนี่ไง เอ้ยนี่คิวแรกครับ เอ้าเอ้ยเอ้ยอย่าครับโอ้ ปืนอะไรวะ เพอร์นาดเหรอไม่รู้ เพอร์นาดที่หมาใช่ไหมทุยอันนั้นมันเบอร์นาด เล่นมุกกับ เล่นมุกกับตัวเองก็เป็นนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไร จากไหน จากไหนครับ โดนยิงตะกี้นี้ อย่าให้รู้นะ โอ้ โอ้ โอเค มีคนมาเพิ่มอีกแล้วคนนึง เออ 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 นี่ มันเพิ่งเกิดนะ ยิง ยิงคนเพิ่งเกิดเนี่ย มันดีที่สุดแล้วครับ เขาทำอะไรเราไม่ได้ครับ โอ้ อะไรวะ เวลสามสองอ่ะ ขี้โกง อัดได้แป๊บเดียวนะ คือ พื้นที่มันเหลือไม่กี่จิกอ่ะ เหลือห้าจิกมั้ง ที่เก็บไฟล์มันน้อยนะ ก็เดี๋ยวถ้าผมได้โน้ตบุ๊กมาเมื่อไหร่นี่ก็อัดกันยาวครับ อุ๊ อะไรวะ คิวสามตายห้า โอไอ ไอ วิชิบ วิชิบ เอ่อ นั่นไงเห็นแล้ว เราจะใช้ปืนพก อันนี้ซื้อใหม่ สามสิบวันเลยนะเว้ย โอ้เย่คิวได้แล้ว อุ๊ เออ ปืน เออ เออ ไม่แดกครับ เวลสิบสองทำอะไรเราไม่ได้หรอก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่เวลอื่นนี่ทำได้ อือโอ้อะไรวะนั่นหลังอยู่ยิงได้ไงวะ ขี้โกงอะ คิวห้าตายเจ็ดโอ้ <laughs> จบแล้ว อะไรอยู่วะ เออ เร็วสิวะอยากเล่นแล้วเนี่ย เร็ว สิบห้าวิเร็ว นี่ที่สามเทพไหมล่ะ <laughs> คิวห้าตายเจ็ด เออ มีคนโหวตแค่แปดคนเองครับ ที่สองนะเว้ยเนี่ยจากคนโหวตไม่มีคนไทยด้วย เอ้า โดนเตะออก โดนเตะออกจากเซิร์ฟครับ ช่างมันเดี๋ยวหา หาเซิร์ฟแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกดอัดใหม่ โอเคนะกลับมาอีกครั้ง เออ กับด่าน เดย์ เจ็ด เออ ตะกี้ตายเลยไม่อัดนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยคัน อย่าถามนะว่าคันอะไร ไอ้ยิงจากด้านบนเอาไงเอาไง โอ้สัตว์สัตว์เกือบหมดแม็กนะครับ จ้าเอ๋ โอ้ยคิวสองตายสามอะไรวะคลิปนี้ไม่เทพเลย โถดูเนี่ยโอ้อะไรวะ คลิปนี้เล่นไม่ออกอะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหลบไรพวกหลบไรครับหลบไรครับ เอ๊ะ เซิร์ฟนี้คนเยอะมากครับเกิดมาก็เจอคนกันเลย ทีเดียว คิวได้ตาย คิวปุ๊บตายปั๊บเลยครับ อืม ต้นแคมป์อย่าแคมป์ เรื่องของเราครับ จะแคมป์หรือไม่แคมป์เรื่องของเรา เออ คิวปุ๊บตายปั๊บครับ เซิร์ฟนี้ ไม่ได้คิวสติกันหรอกครับ เกิดที่เดิมอีกโอ้ โอ้เอ้า จบอีกแล้วอะไรวะ โอ้ โทษทีครับโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวมาครับแป๊บนึง โอเคมาแล้ว สาม สอง หนึ่ง เริ่ม เริ่ม เริ่มสิวะ เอ้าหลุดอีกแล้ว ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ มันหลุดบ่อยเกิน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย